เต็มกลืนแล้วสิ มีแต่ต้องใช้เจ้านี่เท่านั้น
ไม่อนุญาตให้ใช้สีชาติโดยเด็ดขาด
เออเฮ้ยทำไมกันล่ะ ข้าน่ะยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ ให้เข้าไปสู้กับพวกปีศาจแมลงพิษ ถ้าไม่เป็นเบนิยาชะก็ไม่มีทางชนะหรอก
ไม่เกี่ยวว่าจะชนะหรือไม่ แต่ระหว่างการต่อสู้การครองสติได้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า ไม่ต้องลังเล หากใช้จินตนาการอันสร้างสรรค์ของเจ้าต้องชนะได้อย่างแน่นอน
จินตนาการอันสร้างสรรค์มันคืออะไรอะ
เข้าใจแล้วนะ ห้ามใช้สีชาติของเจ้าเด็ดขาด
ไม่ใช้ก็ได้ท่านอาจารย์
เจ้าคือตัวสุดท้ายแล้ว ผู้ที่จะได้ออกไปจากที่นี่คือข้าเพียงผู้เดียว
เน่ ขอปรึกษาอะไรด้วยหน่อยสิ พวกเราสองคนมาร่วมมือกันออกจากถ้ำนี้ด้วยกันดีไหมล่ะ
โอ้เล่นหรือไง ร่วมมือกันเหรอ เจ้ากล้าเรียกตัวเองว่าอสูรได้ยังไง เดี๋ยวก่อนสิข้าได้กลิ่นเลือดมนุษย์จากร่างของเจ้าด้วย
เฮ้ ข้าเป็นเสี้ยวอสูรไงเล่า
อะไรนะ เป็นแค่เสี้ยวอสูรแต่มาอยู่ในที่ซึ่งมีไอปีศาจรุนแรงขนาดนี้ได้ยังไงกัน
เฮ้ เพราะว่าข้ามีพลังวิญญาณที่ชำระล้างไอปีศาจได้นะสิ
พูดบ้าๆนะ ใครกันที่ยอมให้สิ่งปนเปื้อนอย่างเสี้ยวอสูรที่มีพลังวิญญาณมาอยู่ในสายเวทแมลงพิษได้ เฮ้ยเจ้าปีศาจผู้คุมหน้าถ้ำนี่มันหมายความว่ายังไง แมลงพิษมันก็ปนเปื้อนนะสิ
นี่ไม่ใช่เวลามาพล่ามเรื่องไร้สาระแบบนั้นนะกรงเล็บดาบโลหิต ได้โอกาสละ ขอโทษทีนะแต่ข้าไม่มีเวลามาสู้สบายใจแบบนั้นได้ ได้บอกไงล่ะ ว่ามาร่วมมือกันเถอะ หัดฟังคำพูดของคนอื่นเขาบ้าง ขอตัวก่อนนะ อย่ามาจองเวรกันเลย เอาล่ะฮึบ ก็ถือว่าชนะแล้วนะ ท่านอาจารย์ ท่านยาวารากิ โกหกใช่ไหมเนี่ย